สวัสดีค่ะ วันนี้ 16 มกราคม 2564 นะคะ มหาหงส์ก็ยังคงมีช่อดอกบานอยู่นะคะ อันนี้เป็นกอแม่นะคะของสีขาวไส้ชมพูนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้เราได้ทำการปัดเกสรนะคะ เพราะว่าวันนี้สีเหลืองบานนะคะ เราก็จะเอาตัวเกสรสีเหลืองกับสีขาวไส้ชมพูตัวเนี้ยปัดรวมกันนะคะ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แค่ลองดูว่าเราจะได้ลูกผสมตัวใหม่ไหมนะคะ เพราะว่ากอนี้เราเลี้ยงไว้เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ เพื่อเป็นการปัดเกสร แล้วก็ทำการเพาะเม็ดไว้ ซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะงอกอีกเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆ หรือว่าลูกค้าที่ซื้อมหาหงส์ไปนะคะ ช่วยดูด้วยนะคะ ถ้าหากว่ายอดที่มันไม่สมบูรณ์นะคะ ดูด้วยยอดที่เป็นลักษณะเป็นสีใบเหลืองๆ แล้วยอด เป็นเหมือนขี้กากแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ให้เราทำการตัดยอดนะคะ ยอดนี้นะคะถูกตัดไปนะคะ ก็เรียกว่ามันเป็นเหมือนจะเน่าในไส้นะคะ เราต้องตัดให้ถึง แกนขาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองตัดต้นนี้ดูนะคะ เพราะว่าต้นนี้มันถูก เหมือนกับเป็นเชื้อรายอดด้วนไปแล้ว เดี๋ยวลองตัดดูนะ นี่ไงคะ ยอด ในไส้มันเป็นสีดำๆ แสดงว่ายอดมันต้องมีปัญหา นะคะ เห็นไหมคะ ยอดมันโบ เป็นสีดำๆ นี่คือต้องตัดให้ถึง ไส้ขาวๆเลย จะตัดให้จนถึงแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นั่นหมายความว่า ปลอดภัยแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียดาย ตัดทิ้งไปเลย เพราะไม่งั้นเขาจะโดนถูก เชื้อรากินไปจนถึงหัว แล้วหัวก็จะเน่านะคะ ต้องดูแลนิดนึง สังเกตนิดนึงค่ะ ไม่ต้องถึงกับประคบประหงม แต่ว่าเราต้องคอยสังเกตวิธี ใบของเขา ถ้าใบอวบๆสวยๆ มันจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าใบเริ่มเป็นสีเหลืองๆ นั่นคือมันเริ่มมีปัญหาแล้ว เราต้องมาคอยตัดของเขา ไม่แล้วเราก็จะได้ช่อดอกที่สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ